ธรรมปริทัศน์2อธิบายธรรมวิภาคปริเฉทที่2โดยพระธรรมเมธาภรณ์และแบบฐิตญาโณ ปัญจกะหมวด5เรื่อง สังวร5ได้แก่ ศีลสังวรหมายถึงสำรวมระวังด้วยศีล1สติสังวรหมายถึงสำรวมระวังด้วยสติ1ญาณสังวร หมายถึงสำรวมระวังด้วยญาณ1ขันติสังวรหมายถึงสำรวมระวังด้วยขันติ1และวิริยะสังวร หมายถึงสำรวมระวังด้วยความเพียร สังวรหมายถึงการสำรวมระวัง ในการป้องกันความชั่วไม่ให้เกิดขึ้น ทำความดีให้เพิ่มพูนขึ้น ตามกฎข้อกำหนดที่ท่านแสดงไว้เป็นมาตรฐานในการยกระดับความประพฤติของตน ให้ถูกต้องตรงตามทำนองของธรรม เพื่อความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติจากระดับศีลจนถึงการละความชั่วและการบำเพ็ญความดีขั้นละเอียด ในการปฏิบัติเพื่อผลดังกล่าว จำเป็นต้องอาศัยการสำรวมระวังตามขั้นตอนดังนี้คือ 1. ศีลสังวร หมายถึงการสำรวมระวังตามสิกขาบท ที่ทรงบัญญัติไว้ ด้วยการไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทต่างๆไม่ว่าจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10หรือปาฏิโมกข์สังวรศีล คือการสำรวมระวังในพระปาฏิโมกข์ไม่ละเมิดข้อที่ทรงห้ามและทำตามข้อที่ทรงอนุญาตทำตัวให้สมบูรณ์ด้วยมารยาท โคจรคือสถานที่ซึ่งตนจะเที่ยวไป โดยเลือกเข้าไปในสถานที่สมควรแก่ภาวะของตนเท่านั้น เห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยว่าเป็นของน่ากลัว สมาทานศึกษาสำเนียกในสิกขาบททั้งหลาย สำหรับพระภิกษุหมายถึงการทำให้สมบูรณ์ในปาริสุทธิศีลสี่คือ 1. ปาฏิโมกข์สังวระ 2. อินทรียสังวร 3. อาชีวปาริสุทธิและ 4. ปัจจยปัจจเวกขณะ อธิบาย 1. ปฏิโมกขสังวร คือสำรวมในพระปฏิโมกข์เว้นข้อที่ทรงห้ามและทำตามข้อที่ทรงอนุญาตดังกล่าวแล้ว 2. อินทรีย์สังวร คือการสำรวมระวังอินทรีย์ 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องสัมผัส และรู้อารมณ์ด้วยใจ 3. อาชีวปาริสุทธิ หมายถึงเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ ไม่แสวงหาปัจจัยในการดำรงชีวิตในทางอเนสนา คือการแสวงหาที่ไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัยหรือหลอกลวงคนอื่น 4. ปัจจยปัจจเวกขณะ ก่อนจะบริโภคปัจจัยสี่คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะและขีลานเภสัชให้พิจารณาเสียก่อน ไม่บริโภคปัจจัยด้วยตัณหา สังวรข้อที่สองก็คือ 2. สติสังวร คือการสำรวมด้วยสติ โดยอาศัยสติเป็นเครื่องระลึกถึงเรื่องที่ทำ คำที่พูด สิ่งที่คิดแม้นานแล้วได้ ก่อนที่จะทำ จะพูด จะคิดอะไร ให้อาศัยสติระลึกถึงการกระทำเป็นต้นเหล่านั้นว่าควรหรือไม่ควรอย่างไร ใช้สติเป็นเครื่องห้าม สกัดกั้นไว้ไม่ให้ใจเกิดความกำหนัด ขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมาในอารมณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ 3. ญาณสังวร สำรวมด้วยญาณ คำว่าญาณะเป็นชื่อของความรู้ หมายถึงการใช้ปัญญา เป็นเครื่องพิจารณาให้เกิดความรู้เท่าทัน เพื่อไม่ให้ใจตกไปสู่อำนาจของอารมณ์ต่างๆ มีรูปเป็นต้น จนจิตไม่ตกไปสู่อำนาจของกิเลสทั้งหลาย มีตัณหามานะทิฏฐิเป็นอาทิ การสำรวมระวังด้วยญาณนี้ พึงปฏิบัติตามนัยยะแห่งพระพุทธภาษิตที่ทรงแสดงไว้ในทุกขธรรมสูตร อาสีวิสวัคสังยุตตนิกาย ความว่าที่เรียกว่าสังวร เพราะเห็นรูปด้วยตาแล้ว ย่อมไม่น้อมไปในรูปอันน่าปรารถนา ย่อมไม่ขัดเคืองในรูปอันไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งกายคตาสติไว้ มีใจหาประมาณไม่ได้ ย่อมรู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันลามก อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่เธอตามความเป็นจริง ทั้งเสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เช่นเดียวกันนั้นด้วย 4. ขันติสังวร สำรวมด้วยขันติ ขันติท่านแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ 1. ตีติกะขาขันติ หมายถึงอดทนด้วยกลั้นไว้ทนไว้ 2. ตปะขันติ อดทนจนเป็นตบะเดชะคือเอาชนะสิ่งที่เป็นข้าศึกได้ 3. อธิวาทนขันติ อดทนจนสามารถให้สิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่เป็นเพื่อนเป็นมิตรกับตนและใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นได้ การสำรวมระวังด้วยขันติชนิดนั้นๆหมายถึงการไม่แสดงอาการอ่อนไหวไปตามอารมณ์หรือเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติทุกขเวทนาทางกายความไม่สบายใจก็ตามไม่แสดงอาการขึ้นลงในยามประสบสุขและทุกข์สามารถรักษาปกติภาพของตนไว้ได้ในทุกกรณี เพราะว่าขันติย่อมห้ามความผุนผันไว้ได้และเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ 5. วิริยะสังวร การสำรวมระวัง ด้วยความเพียรที่บุคคลยึดหลักของประธานคือความเพียรสี่เป็นแนวในการปฏิบัติคือ 1. สังวรประธาน 2. ปหานประธาน 3. ภาวนาประธานและ 4. อนุรักขณาประธาน อธิบายสังวรประธาน เพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นภายในจิตของตน เช่นวิตกอันเป็นอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งจะเกิดขึ้น รู้ว่านี่เป็นอกุศลก็พยายามระวังใจไว้ ไม่ให้ตรึกนึกถึงเรื่องที่ก่อให้เกิดขึ้นรู้ว่านี่เป็นอกุศลก็พยายามระวังใจไว้ไม่ให้ตรึกนึกถึงเรื่องที่ก่อให้เกิดอกุศลเหล่านั้น 2. ปหานประธาน เพียรระมัดระวังข้อแรกเป็นเรื่องของการป้องกันสำหรับข้อนี้ท่านสอนให้ทำลายบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วภายในจิต หรือจิตตรึกนึกไปในทางอกุศลก็ให้พยายามละสิ่งเหล่านั้นเสีย 3. ภาวนาประทาน เพียรพยายามให้กุศลคือความดีที่ยังไม่มีให้มีขึ้นภายในจิตของตนไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามพึงปฏิบัติตามนัยยะแห่งพระพุทธภาษิตที่ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นว่าบุญมีประมาณน้อยจะไม่ให้ผล น้ำฝนตกลงมาทีละหยาดหยด สามารถยังภาชนะที่รองรับให้เต็มได้ฉันใด ผู้ทำความดีในการทำบุญสะสมบุญทีละน้อยจิตใจจะเต็มไปด้วยบุญฉะนั้นและการสั่งสมบุญไว้นำความสุขมาให้ และ 4. อนุรักขณาประทาน คือการพยายามรักษากุศลความดีที่มีอยู่แล้วไม่ให้เสื่อมไป เหมือนกับการรบชนะข้าศึกแล้วยึดพื้นที่ที่ตนครอบครองไว้ได้ ไม่ให้ตกไปในอำนาจของข้าศึกอีกฉะนั้น วิริยะสังวรในระดับหนึ่งหมายถึงการมีความพยายามใช้สติและลึกรู้รูปนามโดยให้เห็นความเกิดดับแห่งรูปนามแล้วพยายามละความยึดถือในรูปนามด้วยอำนาจของตัณหามานะทิฏฐิให้เบาบางลง จบเรื่องสังวร 5 ได้แก่ 1. ศีลสังวร คือสำรวมระวังด้วยศีล 2. สติสังวร คือสำรวมระวังด้วยสติ 3. ญาณสังวร คือสำรวมระวังด้วยญาณะ 4. ขันติสังวร คือสำรวมระวังด้วยขันติ และ 5. วิริยะสังวร คือสังวรระวังด้วยความเพียร วันพุธที่ 3 เมษายน 2567